รู้สึกว่ามีความคิดสร้างสรรค์เพิ่มขึ้นเยอะเป็นเท่าตัวเลยนะครับ
ของหนูก็ประมาณ แปดสิบ ค่ะ อีก ยี่สิบ ก็คือบางส่วนเราก็ไม่ไม่ค่อยดีมากอะไรแบบนี้ แต่อีก แปดสิบ ก็คือความคิดสร้างสรรค์ของเราส่วนมากก็แบบอาจจะทำให้คนอื่นดีขึ้นอะไรนี้ค่ะ
สำหรับโครงการพลังเยาวชนสร้างสรรค์นี้เนาะ Creative Youth เนี่ยครับโมดูลแรกมันพูดถึงเรื่องพลเมืองตื่นรู้เนาะทีมวิทยากรก็มาคุยกันว่าคำว่าพลเมืองตื่นรู้เนี่ยรูปธรรมมันคืออะไรอะไรเงี้ยเราก็เลยตีความมาเป็นสาม step แบบนี้อะไรเงี้ย step ที่หนึ่งเนี่ยเราอยากให้น้องๆเนี่ยได้กลับเข้าไปมั่นอกมั่นใจและเชื่อมั่นในศักยภาพตัวเอง แล้วก็ได้คุยกับเพื่อนๆเห็นคนอื่นด้วยสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้ให้เขาที่จะกล้าที่จะยืนยันกล้าที่จะรู้สึกกล้าที่จะไม่เห็นด้วยกล้าที่จะถามเพราะฉะนั้นในเวิร์กช็อปจะพูดเลยอะไรก็ได้เป็นพื้นที่ทดลองที่ให้เขาซื่อตรงต่อความคิดความรู้สึกเท่านั้นและกล้าหาญที่จะลองทำดูอะไรเงี้ยอยากให้เขาเป็นตัวของตัวเองมากที่สุดอันที่สองก็ค่อยขยับเข้ามาให้ไกลจากตัวเองมากขึ้นแต่ซึ่งในหลักสูตรนี้ในโมดูลหนึ่งเนี่ยครับเราใช้กระบวนการศิลปะก็คือภาพถ่ายเพราะเราเชื่อว่าภาพถ่ายมันเป็นงานศิลปะเนาะศิลปะนี้มันเป็นพื้นที่ที่ทุกคนสามารถมีการตีความได้เห็นต่างได้อะไรอย่างเงี้ยอยู่ในนี้ก็เลยใช้กระบวนการอันนี้ ส่วนที่สามเนี้ยเป็นอันที่ให้เขาเนี่ยได้ลองออกแบบในการสื่อสารในสิ่งที่เขาคิดและเขาเชื่อผ่านภาพถ่ายเนาะ ให้เขามีวิธีคิดในการออกแบบการสื่อสารมันจะแยบยลมากขึ้นมันจะเนียนมากขึ้นมันจะมีชั้นเชิงมากขึ้นผ่านภาพถ่ายผ่านชุดภาพถ่ายผ่านการเขียน quote เขียนแคปชั่นอะไรอย่างเงี้ย
เราเชื่อว่าน้องๆเนี่ยมีศักยภาพในการทำอะไรบางอย่าง ในการขับเคลื่อนอะไรบางอย่าง เพียงแต่ว่าเรายังไม่ได้มีพื้นที่มากพอให้เขาได้เฉิดฉายออกมาทำกระบวนการให้คนอื่นได้เห็น ทีนี้ค่ะเราก็เลยลองใช้ตัวกระบวนการ Design Thinking ดึงสิ่งที่เป็นศักยภาพอยู่ข้างใน ออกมาทำให้เป็นขั้นตอน และให้น้องเนี่ยได้นำกระบวนการคิดอันเนี้ยไปทำต่อ เรามาทดลองกันในเวิร์กช็อปนะแล้วเราก็ค่อยกลับลงไปทำในพื้นที่ของตัวเอง
ทีเนี้ยค่ะเราก็เลยมองว่ากระบวนการที่เป็น Design Thinking อะค่ะมันจะช่วยให้น้องเนี่ยมีการพัฒนาโครงการของตัวเองได้ค่อนข้างตอบโจทย์เพราะว่ากิจกรรมอะค่ะมันจะแบ่งเป็นทั้งหมดห้าขั้นด้วยกันซึ่งมันเป็นสิ่งที่น้องอะความจริงอยู่ในเนื้อตัวอยู่แล้วแต่บางทีอะมันไม่ได้เรียกเป็นขั้นตอนอย่างชัดเจนแล้วแค่หยิบในสิ่งที่น้องเนี่ยเป็นอยู่ในในเนื้อตัวตัวหยิบมาแล้วทำให้เขาเห็นชัดมากขึ้นมันน่าจะง่ายต่อการที่เขาเข้าใจมากขึ้น
กระบวนการ Design Thinking เนี่ยจะมี ห้า ขั้นตอน ซึ่งขั้นแรกเนี่ยชื่อขั้นว่า Empathize น้องๆเนี่ยจะต้องลงไปทำความเข้าใจปัญหานั้นจริงๆ โดยที่เราไม่ได้คิดไปเองว่าเฮ้ยอันนี้มันเป็นปัญหา เพราะว่าเราได้สัมภาษณ์คน ได้รับฟังปัญหาจากคนที่เขาประสบปัญหานั้นจริงๆ น้องอาจจะเจอปัญหามาเยอะมากเลย กระบวนการ Design Thinking เนี่ยก็จะเข้ามาสู่ขั้นของ Define ช่วยให้น้องเนี่ยเลือกปัญหาที่น้องเขาสนใจจะทำ หรือว่าปัญหานี้ที่น้องมองว่ามันเป็นปัญหาจริงๆเนี่ยมาทำต่อได้ ไปสู่ขั้นที่สาม Ideate ขั้นที่สามเนี่ยค่ะจะเรียกอีกแบบหนึ่งว่าเป็นการระดมความคิดสร้างสรรค์ก็ได้ นอกจากจะมองเห็นปัญหาแล้ว น้องยังสามารถช่วยคิดวิธีการแก้ปัญหาได้หลากหลายด้วย ลองเลือกมาสักหนึ่งอันเนาะมาทำในขั้นที่สี่ ชื่อขั้นว่า Prototype เราเอาวิธีการนี้แก้ไขปัญหาของน้องที่น้องคิดได้เนี่ยค่ะ มาลองลงมือทำให้เห็นเป็นภาพจริง แล้วนำไปเทสทดสอบในขั้นที่ห้า กับกลุ่มเป้าหมายที่น้องเขาไปสำรวจมาว่ากลุ่มนี้มีปัญหา
ตอนแรกพวกหนูก็มีหลายเรื่องแหละที่เขาแบบอยากจะสำรวจหลาย ๆ อย่างมาแก้ปัญหาด้วยกัน พอเรามาดูอีกทีเรามาสำรวจในโรงเรียนแล้วก็ได้แบบปัญหารถบัสนะอะไรอย่างนี้
ปัญหามันเกิดจากการที่แบบว่านักเรียนเอาของขึ้นไปกินบนรถบัสแล้วก็ไม่มีที่ทิ้งก็เลยอาจจะยัดใส่ร่องหรือแบบรูเก้าอี้ภายในรถบัสวิธีแก้ปัญหาก็จะมีติดโปสเตอร์แล้วก็มีเอาถังขยะไปวางไว้บนรถบัส
เบาะของรถบัสที่โรงเรียนหนูอะค่ะ มันก็จะแบบทรุดโทรมหนูก็เลยคิดว่าเราอ่ะอาจจะหาผ้าหรืออะไรแบบนี้ที่เขาไม่ได้ใช้มาซ่อมแซมก่อน ถ้าผ่านไปประมาณสักเดือนหนึ่งแล้วเราค่อยมาสังเกตการณ์อีกรอบ ถ้ามันดีขึ้นเราก็จะเอางบนั้นอ่ะมาซื้อผ้าใหม่
มันเป็นปัญหาใกล้ตัวแล้วก็รถบัสมันก็เป็นที่ที่นักเรียนสัญจรไปไปมาๆอยู่แล้วผู้ปกครองจะได้ไว้ใจให้เด็กนักเรียนมากับรถบัสของโรงเรียน อาจจะชวนเพื่อนๆไปอบรมเหมือนในครั้งนี้ใส่ไปในชั่วโมงเรียนอย่างเงี้ยครับ
ถามว่ามีความคิดสร้างสรรค์อะไรมากไหมก็มีมากขึ้นเลยค่ะ เราได้ไปโรงเรียนนี้เราก็จะแบบว่าไปเป็นตัวนำให้น้องๆในแบบอื่นอะไรนี้ในรุ่นต่อๆไปเราก็จะคอยที่จะแบบว่าคอยบอกคอยคิดว่านี่ต้องทำแบบนี้นะอะไรแบบนี้ดีไหมอะไรแบบนี้ค่ะ
ว่านเน้นที่วิธีคิดของน้อง ตอนที่ทำกิจกรรม สิ่งที่ว่านจะดูก็คือวิธีการคิดตอนนี้น้องถึงไหนแล้ว น้องคิดกับสิ่งนี้แบบไหน การวัดความสำเร็จของน้องอ่ะ บางทีหลายๆหลายๆที่อ่ะเขาจะวัดจากความสำเร็จของโครงการเนาะ เราลองถอยกลับมาดู วัดความสำเร็จกับวิธีคิด เพราะว่าวิธีคิดติดตัวเขาไปตลอดกาล แต่โครงการมันอาจจะหยุดสามเดือนสี่เดือนนี้
ความมั่นใจ ความกล้าที่จะทำอะไรต่อ น้องน่าจะเชื่อมั่นในศักยภาพตัวเองมากขึ้น ตอนนี้เราเปิดรับฟังความคิดเห็นน้องแบบเต็มที่เลย ทีมงานเราทุกคนไม่มีการไปฆ่าไอเดียน้องทิ้ง น้องอยากทำอะไร น้องมีความคิดเห็นยังไง น้องเจอปัญหาอะไรมา เป็นพื้นที่ที่เปิดกว้างให้รับฟังน้องทั้งหมด แต่ว่าเราใช้คำถามชวนคิดให้น้องไปคิดต่อว่า ถ้าทำแบบนี้มันจะเกิดผลยังไง เพราะฉะนั้นสิ่งที่น้องได้ออกไปนอกจากกระบวนการความคิดแล้วเนี่ย น้องจะมีความกล้าและเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้น ว่าสิ่งนี้ฉันลองได้